ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math test ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ วันนี้นะครับครูคำนวณนำโจทย์นะครับที่มีความหลากหลายอยู่ในหนึ่งโจทย์นะครับ และที่สำคัญครับเป็นโจทย์นิยมเอาไปสอบแข่งขันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์วันนี้ครับมีรูทลบสองกำลังแปดนะครับ แล้วก็คูณกับในวงเล็บนะครับหนึ่งบวกสองบวกยี่สิบสองบวกไปเรื่อยๆนะถึงสองยกกำลังสองพันสิบห้าทั้งหมดยกกำลังศูนย์แล้วบวก absolute สิบหก ครับ เพราะฉะนั้นโจทย์นี้ถ้าบางคนเห็นแล้วโอ้ยท้อครับ วันนี้เราไม่ครับ เพราะฉะนั้นเรียนกับครูคำนวณนะครับ เราต้องมีสติและก็วางแผนนะครับ ในโจทย์ตรงนี้ครับ มีจุดที่จะทำให้เราไขความยากของโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเรื่องง่ายก็คือชุดนี้ครับเด็กๆครับ จะเห็นว่ายกกำลังอะไรครับศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราใช้สมบัติของเลขยกกำลังครับ ที่กล่าวไว้ว่า a ยกกำลังศูนย์จะมีค่าอะไรเสมอครับหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อ a ต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลย เพราะฉะนั้นยกกำลังศูนย์ต้องมีค่าเท่ากับอะไรครับหนึ่งนั่นเอง เพราะนั้นจะกลายเป็นเรื่องง่ายแน่นอนครับ เพราะนั้นเราไปลุยกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จากบรรทัดแรกคำตอบของเราก็จะกลายเป็น square root ลบสองยกกำลังแปดบวกด้วยชุดตรงกลางยกกำลังศูนย์เมื่อกี้ได้หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย absolute ช้าๆนะครับ absolute ของลบสิบหกหรือค่าสมบูรณ์ของลบสิบหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบดังนี้ครับ เอ ข้อนี้ครับเด็กๆครับนี่เป็นรากที่สองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรากที่สองเราสามารถจะถอดรูทได้นะครับ ก็คือต้องจัดตัวนี้ให้อยู่รูปของกำลังสองครับ เพราะฉะนั้นเราจะจัดรูปเลยนะครับ จะได้ดังนี้ครับ และลบสองนะครับ ลบสองตัวนี้ครับ ไปยกกำลังแปดใช่ไหมครับ เป็นกำลังคู่ก็เปรียบเสมือนมีค่าเท่ากับสองกำลังแปดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจัดใหม่จะได้ดังนี้นะครับ ก็กลายเป็นลบสองหรือสองก็ได้นะครับอ่าลบสองนะครับ ยกกำลังสี่แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ มองเห็นนะครับ บวกหนึ่งนะครับ ลบ absolute ลบสิบหกก็คือสิบหกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับใน absolute ของเรานะครับ มีค่าเลขชี้กำลังนะครับกำลังสองตรงกับค่ารากที่สองนะครับ เพราะนั้นเราจะตอบตัวที่เป็นฐานนั่นก็คือก็จะได้ ลบสองทั้งหมดกำลังสี่แล้วก็บวกหนึ่งบวกสิบหกก็เป็น สิบเจ็ดครับเพราะฉะนั้น กลายเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับสองยกกำลังสี่หรือลบสองยกกำลังสี่ก็ได้เท่าไหร่ครับได้สิบหกใช่ไหมครับสองคูณกันสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นบวกกับสิบเจ็ดเพราะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ สามสิบสามนั่นเองเรียบร้อยครับเด็กๆครับเป็นไงครับคลายวิตกเลยใช่ไหมครับเพราะเราวางแผนก่อนทำนั่นเองไปพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ